สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับบทเรียนหนึ่งนะครับในเรื่องของจิตวิทยาเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ผมเอามาจาก Vision ห้าสิบสี่ นะครับก็คือเพียกับลินอดีตทีมงานของ Annika Sorenstam นะครับเขาพูดไว้ดีมาก วิธีการคิดนะครับก่อนที่เราจะตีแต่ละช็อตแน่นอนในเรื่องของ pre-shot routine เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือเราอยู่ที่สนาม drive golf ของสนาม Riverdale เนี่ยนะครับเขาก็จะมีเชือกกั้นไว้อยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วก็มีลูกแล้วก็มีฝั่งที่ผมยืน เรียกว่าฝั่งที่ผมยืนกับฝั่งที่ลูกกอล์ฟอยู่แล้วกันนะครับเราจะแบ่งสองฝั่งนี้ออกเป็นกล่องสองกล่องเขาเรียกว่าฝั่งนี้เรียก Think Box คือเป็นกล่องที่เอาไว้คิด กล่องนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า Play Box นะครับคือกล่องที่เราจะไปเล่น สิ่งที่เราควรทำแล้วเราควรฝึกเราควรฝึกก่อนนะครับตั้งแต่ตอนตอนซ้อมตอนตีนะครับนักกอล์ฟที่ฟังอยู่เยาวชนหรือใครก็ฟังไว้ด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราควรคิดในกล่องนี้คือสิ่งที่เราสามารถควบคุมใน routine ในต่างๆ ที่เราสามารถคิดได้ใน Think Box นะครับสมมุติว่าน้ำอยู่ซ้ายหมดเลย ตอนนี้สมมุติผมเล็งไปที่ป้ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงนู้นนะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับทางซ้ายเลยเพราะทางซ้ายเป็นน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำคือเราจินตนาการแล้วว่าลูกเราจะออกไปทางขวา แล้วก็ draw กลับเข้ามาหาธง ถ้าไม่ draw ก็ไม่เป็นไร หรือทุกอย่างในขบวนการคิดอยู่ใน Think Box ทั้งหมดอยู่ในกล่องกล่องนี้นะครับ หลังจากนั้นพอเรา commit พอเราเอ่อมั่นใจแล้วว่าเราจะตีช็อตช็อตนี้ไปนะครับ ให้เราก้าวข้ามเส้นเส้นนี้เขาเรียกว่า decision line นะครับ ทุกอย่างที่เราคิดอยู่ทั้งหมด จบ จบตรงนี้เลย เรา commit กับสิ่งที่เราทำคือเราจะตีเข้าขวาเราให้ draw เข้ามามีน้ำอยู่ซ้าย เราไม่ได้สนใจเราไม่ได้โฟกัสกับเรื่องลมหรืออะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะเรา commit ที่จะตีไว้แล้ว ยกเว้นว่าเราจะเปลี่ยนการตัดสินใจว่าลมกระชากแรงขึ้นมาเรากลับไปอยู่ใน Think Box อีกครั้งหนึ่งเราค่อยเดินกลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราค่อยฝึกขบวนการนี้ใหม่นะครับว่ามีสิ่งอะไรที่เราต้องต้อง control บ้าง หลายๆ คนนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไปสิ่งที่จะทำอยู่ใน Think Box คืออะไรรู้ไหมฮะ โอ้โห หลุมที่แล้วเพิ่งเบอร์ดี้มา หลุมนี้มีโอกาสตีเข้าไปใกล้ธงเพื่อทำสองเบอร์ดี้ติดไว้จะกินเพื่อน อะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยนะครับ สิ่งที่เราควบคุมได้บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่เรา work อยู่ เช่น สมมุติว่าผม work ในเรื่องของการให้ข้อมือเข้ามานำหน้านะครับในระหว่าง Impact ตรงนี้อยู่นะครับ สิ่งที่เราควบคุมได้คือสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะซ้อมสวิง เราก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อมาอยู่ใน routine มาอยู่ในสิ่งที่เราดีลเอาไว้ แล้วเราก็จะมองเป้าเข้าไปนะครับ หาจุด โอเค ทางขวา draw เข้ามีน้ำซ้ายไม่เข้าไปยุ่งแน่นอน หลังจากนั้นก้าวข้ามเส้น decision line เข้าไป ทุกอย่างที่คุณคิดเอาไว้รูทง routine คุณลืมไปหมดนะครับ ทุกอย่างคุณจะอยู่ที่เป้าของคุณอย่างเดียว คุณจะอยู่ทางขวา คุณมองเป้าทำ routine ของคุณแล้วคุณก็ตีไปให้ลูก draw เข้าไปทางซ้าย ลักษณะนี้อันนี้เป็นวิธีการฝึกเนาะเอาไปฝึกดูเพราะมันจะทำให้คุณ อยู่กับตัวเองนะครับอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายขึ้นลองดูว่าสิ่งที่คุณคิดใน Think Box อย่าเอาเข้ามาปนใน Play Box Play Box มีหน้าที่เล่นอย่างเดียวนะครับลองเอาไปฝึกดูครับ
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ขอบคุณครับ